โควิดมันกลับมาระบาดหนักมากเลยค่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้ข่าวกันอยู่แล้วแหละเนาะ เพราะว่ามันระบาดทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศจีนด้วยนะคะ ตอนนี้ ATK ขาดแคลนหนักมากเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนควรป้องกันตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเนาะ คือที่ร้านยาค่ะ เราอาจจะค่อนข้างเคยชินกับที่ผ่านมาเนาะ เหมือนเราเลิกใส่แมสกันแล้วอะ ถ้ามาซื้อยาด้วย CC อื่น หรือว่าการเจ็บป่วยอย่างอื่นแล้วไม่ใส่แมส อันนี้ก็ยังโอเค พอโอเคได้เนาะ แต่ว่าถ้าเรามีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ หรือว่าอะไรที่มันอาจจะสื่อถึงการเป็นโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจในช่วงนี้ค่ะ อาจจะขอความกรุณาทุกคนแบบช่วยกันใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ไม่ใช่ว่าป้องกันแค่ตัวเองแพร่เชื้อนะคะ แต่ว่ามาที่ร้านเนี่ยก็คือมีหลายคนเหมือนกันที่แบบว่าเขามาซื้อยาเนาะ ก็อาจจะได้รับเชื้อไปจากร้านได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อลดโอกาสในการติดเชื้อโควิดเนาะ ถึงแม้ว่าแบบมันจะแบบมีข้อมูลการศึกษาเกี่ยวกับโรคมากขึ้น ทุกคนอาจจะไม่ได้กลัวเหมือนช่วงแรกๆที่มันเป็นแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังมีกลุ่มที่อาจจะได้รับอันตรายอยู่นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนไข้ admit ด้วยโควิด แล้วก็ยังมี report การเสียชีวิตอยู่นะคะ โดยเฉพาะในคนไข้กลุ่มเปราะบาง หรือว่าระบบภูมิคุ้มกันไม่ดี อย่างเช่นเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ คนมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับ immune นะคะ ก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ยังต้องตรวจโควิดอยู่นะ เพื่อแยกตัวเองออกมาจากกลุ่มคนเหล่านั้นค่ะ